ยึดตัวไม่ยึดเองเตือนกันแบบนี้นะดเกีาโอเคลุกขึ้นออกจากความคุ้นเคยเป็ตัวเองที่อยู่ที่อาศัยเดี๋ยวมันจะเปิดกว้างมากกว่าเดิมในเนี่ยจะเปิดมากกว่าเดิมก็จะมืดขึ้กับในวิม อยู่อย <m> ู่ก the so so yeah. <laughs> <nos hyd observing> ับพื้นที่แล้วมันคุ้นเคยจะโนยฉุนอะไมกันเหยคุ้นเคยมันก็ติดกับความคุ้นเคยที่มาเราแก้ทวงโดนเราซิงค์เขางต่าต้องออกเรื่อยๆเอออกาแต่ตัวออกเองเรื่อยๆทุกคนเนี่ยมีที่วาสนาอยู่แล้วลูกมันเหลืออย่างเดียวว่าเราเปิดออกให้เต็มที่ผัว่ากำหนดมันคุมมาไว้ังไง เพราะว่ากำหนดสติมันคุมไว้ยังไม่ปล่อยตัวกําหนดสติมันติดสติติดสติติดตัวกําหนดรู้มันคุมไว้อยู่ตัวกําหนดเห็นก็คุมไม่อยู่ดังนั้นเราต้องสลายตัวกําหนดลูกต้องปล่อยตัวปล่อยเองต้องไม่ตัวไม่เองทิ้งตัวทิ้งเองแล้วเดี๋ยวมันจะไม่มีขอบเขตล้างไปเลยนี่ เมียที่วาสนามันอยู่แล้วรออย่างเดียวให้ท่านเปิดให้เดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆมันจะเปิดออกเองลูกเจอในเหมืองแล้วลูกเหมืองแล้เรื่อยๆตื่นตตื่เปิดเรื่อยๆเปิดเปิดที่ท่านพูดให้ฟังเรื่อยๆวัดปรับใหม่นะลูกนะมันไม่ใช่สิ่งที่ทำตามๆกันมาแล้วลูกไม่ใช่แล้วปรับใหม่ต่อเลยดี่าถือมามขไม่ใช่ ปัจจุบันทิง้งตัวปัจจุบันเองปัจจุบันคือไม่ใช่ตัวปัจจุบันเองว่างที่มันไม่ใช่ไม่ต้องว่างเองอย่าไปจ,จับก้องในรูปในนามอะไรมากมีก็มีไปแต่ไม่ต้องไปอะไรเขามากลูกน้ำว่างที่มันไม่ใช่ก็ทต้องว่างเองไม่ใช่เรา เราว่างนี่มันยังมีเราตามงว่าหลอดงว่างนี้มันไม่ใช่ว่างจากอะไรไม่ใช่อะไรว่างไม่ใช่ว่างจากอะไรว่างมันไม่ใช่ไม้กล้ทั้งมันว่างเองแค่นั้นลูกก็ไม่ทิ้งไหม้กันไปไเรื่อยๆไม่ไม่เอาไหม้กันเรื่อยๆมันจะไปล้างตัวกำหนดผู้ลูกให้ ตัวกำหนดรู้กําหนดรู้กํหนดเห็นตัวกำหนดสตินั่นแหละเมันกรรมอยู่กยังจะล้างตัวนี้ให้ไม่ทิ้งไม่เรื่อยๆทิ้งตัวทิ้งเองกันเรื่อยเดี๋ยวจะล้างตัวกํหนดที่ซ้อนมาหลา่ภพลายชาติให้ดูนั่งได้ไปนั่งก็ได้เป็นไรมีผลเยอะนะที่หลวงพ่อมาเนี่ยมีผลมาก ผู้คนเนาะโดยเฉพาะอย่างยี่ภาคที่จิตวิญญาณที่เขาติดตัวปฏิบัติกันอยู่นั่นนะ่ะเขาก็กลายตามเี่เนี้ย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับรูปกับนาำไงลูกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับรูปกับนาำสิ่งที่มันไม่เกี่ยวไม่ตั้งตัวไม่เกี่ยวนี่รู้สติขึ้นมาเตือนล้างในตัวรู้สติขึ้นมาล้างเรื่อยเรื่อยก็มาใสยรู้สติขึ้นมาล้างเรื่อยๆลูกเป็นเรื่องของเรื่องย่อยเดือยเรื่ล้างออกมาหลายชั้น วิบากานิบากหลายชั้นในจิติงรู้สติขึ้นมาล้างเนเรื่องนแล้วให้ใช้ไปในการฝใช้สุดีตักาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเองตักาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเองตักาทิ้งตัวทิ้งเองทิ้งตัวทิ้งเองต้องหมายทิงตักาด้วยจเมันจะได้ล้างนอกล้างในพร้อมกันในยัตนาอินทรีล้างพร้อมกัน มหาคุณาไปในตัวมันเป็นการโผล่เป็นตัวเลยนอกในปอดความกัดนอกในร่างความใช้คําว่าตั้งการนำมาเรื่อยๆในนุสติทุกประโยชน์แล้วลูกจะเปิดกว้างก็ดอกบัวที่มันบานออกงตันเองเปิดกว้างเองอย่าให้เป็นการสรุปเอาสรุปในนี้ว่าเอามันฟ้องกระโปรดสัตว์ได้แต่ในระบบสุนทรีย์ เดี๋ยวมันจะแค่ตัวเองมาสิดเยอะขนาดนี้ก็บางคนนี่เรียนเรื่องมหากุณาไปพร้อมเลยจบตัวเองจบสังวัรจบเข้ามันไปจบเพื่อกันดีกว่าก็หน่วยกิจสุกำลังหน่วยกิจทุดกำลังนั้นทุกอย่างเราต้องใช้คำว่าตักกาศลดความหน้าทุกประโยชน์การุดไฟทั้งหมดตักกาทิ้งตัวทิ้งเองตักกาว่างไม่เอาว่างเองใช้ประโยคนี้ตลอดกูจะได้ตรงในเนื้อหาองค์มหาพุทธองค์มหาบารมีจริงๆ ท, e. wooden, ท,ท,ท่านโปรดสังสารท่านไม่ได้นิพพานแล้วไปไหนนะยังเป็นประธานในการดับร่างว่างร่างอีกเพียงแค่ไม่เห็นท่านเองไอ้วัดนี่น่ะศาลาที่สร้างมันเสร็จไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรก็ทำอย่างนั้นแหละไอศาลาบองใครไมาได้เคยดื่มยิ่ ถือว่าทั้งสร้างใช้กรรมสร้างบทกรรมวิบัตากสร้างเพราะมันเคยทําลายวัดวาศาสนามาในพุทธนรนใดโดยที่รู้ทั้งมาถึงการที่เสนาสนะเล้วหรือโบสถ์สง้์หลายนี่ยก็เหมือนว่าเราก็มาสร้างสร้างใช้วิบัติกันจริงๆแล้วในโลกนี้ไม่มีอะไรจําเป็นเลยจะถึงเตะตรไปะย้เวลาไหนซึ่งก็มีอะไรจำเป็น คุณนอนคุณก็ทิ้งนอนนั่งคุณก็ทิ้งนั่งก้ยืนก็ทิ้งยืนกินทิ้งกินอยู่ทิ้งอยู่อันบอกอันไม่ได้มีความจะเป็นอะไรเลยรู้ก็ทิ้งรู้อยู่แล้วเห็นก็ทิ้งเห็นอยู่แล้วเห็นทิ้งเห็นเองรู้ทิ้งรู้เองอยู่แล้วดังนั้นรูปแบบทั้งหลายที่ปรากฏขึ้นมันเป็นคนกลแห่งกรรมที่มันสัมพันธ์กันมาท่นั้นเองดังนั้นไม่ต้องลงลึกเยอะ เออเศไม่เศษก็ช่างมันอองหลวพ่อนี่สร้างไม่เรษไม่เยอะแล้วหมดกรรมกวนล่อมีวมเชต่เยอะดีเสาองม่เอมันไม่มีกรรมต่อไม่มีวิบากต่อไม่หยุดใชหี่งจไม่หยุด่้เแลสร็เ่เศษก็เศษไปเนยไม่เศษก็ไม่เศษไปเรื่องกรรมวิบากแต่มันไม่ได้มีความจําเป็นอะไรเลย แต่พอคนมันเข้าไปยึดมันก็รู้สึกว่าจําเป็นแต่น่านบางครั้งมันก็นเลยขาด้เงื่อนไขของโลกองสมรวัทที่เขราะว่ามันจําเป็นกันอย่างนั้นจําเป็นกันอย่างนี้มันเนนป็นเงื่อนไขแบบโลกโลกสมรัทต้องแต่ต้องไชวนเข้า บางครั้งเราก็เลยต้องสอดคล้องตามไปบ้างอนุโลมปริโอมตามไปบ้างแต่จริงมันไม่มีอะไรจำเป็นแม้รู้ว่าทิ้งรู้เองเห็นก็ทิ้งเห็นเองยืนนั่งนอนก็ทิ้งยืนนั่งนอนเองไม่ใช่ว่าตัวรู้นี่จําเป็นนะตัวเห็นจำเป็นไม่ใช่เออตัวเห็นมันทิ้งตัวเห็นเองแล้วตัวรู้มันทิ้งตัวรู้เองได้ แค่กรรมบัลกขึ้นมาแค่มหากรนาบโลลกมาโปรดสัมมาิน่ากัวนะเฮ้ยนะก็หายยังไงอันนี้เขาไวมากตรงนี้แต่ทุกคนมีอธิวัฒสนาหมด ไม่ใช่ว่าคงไหนจะดีกว่าคงไหนไม่ใช่นะม,มันเป็นระหบบก็ผู้มีที่พัฒน,น,นาทักงนั้นละละอย่ารีบร้อนอะไรกา <c oughs> ไ็างก็ด้ <c oughs> ลูกใช้บท <c oughs> สร,รุปเนี่ย กับสังวะไปไเรื่อยๆนึกสติกับสังวะไปเรื่อยๆไม่โตเดีเย่ดดยวไมอยากทิ้งโดนทิ้เอ,เองเนี่ยลูก,ลกไไเลื่อนๆเข้ามาเรื่อยๆตัวรู้ปวดตายาาทิศนาปวดกว้างเหมือนเดิมปวดไปไดเรื่อยๆ ท่ากลางไปเลยให้ท่ากลางแบบโกรไปเลยลูกวันนี้นะอย่าแยกนิพานจากสังฆาวัตอย่าแยกว่างออกจากสุขาษีลูกเออว่างมันไม่อยู่ในฐานนจะแยกออกจากอะไรลูกทุกคนท่ามกลางสังฆาวัตอยู่แล้วก็ท่ามกลางแบบโกดไปเลยนะท่ามกลางแบบนิสติล่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวบริวารทั้งหลายจะได้มีส่วนไปด้วย มีโอกาสไปก็ไปทุกที่มันเป็นครูวัดมเป็นวัดแห่งมหาอุณาเป็นวัดแห่งการปกทุกที่คือการปกตั้งแต่บนเนินวัดแห่งมหาอรุณาทุกปณิวโลกธาตุนี้เลย ทุกวัดหมดวัดแหทยมหากุณามันคือการปลดลูกกันุสติล้างกันเรื่อยๆทำกลางอนุสติล้างกันเรื่อยๆผู้อยากทิ้งตัวทิ้งเองผู้อยากละตัวละเองผู้อยากคือไม่เอาตัวไม่เอาเองลูกกันุสติล้างกันเรื่อยๆจบมากจบผลกุกกติลกนุสติประเภทนี้เป็นนุสติที่จบมากจบผลถ้ายังเป็นมากเป็นผลอยู่โสัตั์ไม่ได้ เป็นมิจฉีอยู่มันยังมีความเข็ดอยู่เข็ดม,มากเข็ดผลโกรสัตว์ไม่ได้มันต้องมันต้องเลยมากเลยผลเลยลูกเรีตาไม่มีความเข็ดมักผลมันเกิดชึ่งขึ้นจากยังมีสมุทัยอยู่มันเลยสร้างมากสร้างผลขึ้มนมาถ้าสมมถ้าสมุสมทัยไม่มีมักผลไม่มีถ้าความหลงไม่มีมักผลไม่มีมักผลมีเพราะมีความหลงนิพานมีเพราะมีความหลง ถ้าไม่มีความหลงนิพานไม่มีเียนิพานมันไม่ใช่ไม่ใช่นิพานเองไอ้ที่เราคิดว่านิพานมันเป็นท oh um> um ี่ถี่ของเรานิพานอย่างนั้นนิพานมันเป็นที่ถีนิพานน่เรียกว่าเรียกว่าโมหะที่ถีถ้ามันไม่มีโมหะนิพานไม่มี